นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ 9 จบมื้ออาหารมื้อนั้น เจ้านายหนุ่มสุดหล่อก็เดินมาส่งเธอถึงหน้าห้องทำงาน ทั้งที่เธอปฏิเสธตั้งแต่แรก แต่เธอกลับไม่คิดว่าเมื่อเธอเดินหนีเขาแล้ว เขาจะเดินตามมาส่งเธอจริงๆถึงหน้าห้อง เย็นนี้ผมจะไปส่งคุณที่บ้าน เธอหันมาจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ไปส่งทำไมหรือคะ ผมจะไปหาป้าบัวผัน เธอก็ยังคงงงอยู่ดี ทำไมต้องไปหาด้วยล่ะคะ เผื่อว่าแกมีปัญหาอะไร เมื่อเช้าแกเกือบจะล้มแล้วนะ แล้วถ้าเกิดมีอาการตอนเย็นใครจะไปส่งแกถึงที่โรงพยาบาลล่ะ เธอเห็นว่ามันเป็นเหตุผลที่ข้างๆคูๆไม่เข้าท่าเอาเสียเลย งั้นคุณก็ไปเองเถอะ ฉันขึ้น BTS ไม่กี่นาทีก็ถึง เมื่อเธอยืนยันแบบนั้นอีกครั้ง มันก็ทำให้เขาทำท่าเซ็งจัด อะไรของคุณกันลูกพีช รู้ไหมมีแต่คนอยากนั่งรถของผม มีแต่คนอยากจะใกล้ชิดผม มีแต่คุณนั่นแหละที่ทำท่ารังเกียจอยากจะผลักไสผมอยู่เรื่อย รังเกียจผมนักหรือไง เธอถอนหายใจอย่างมีอคติกับคนหลงตัวเองอย่างเขาอย่างเต็มที เอารถกู้โก้หรูๆของคุณมาแลกเป็นเงิน เอาอีโก้ของคุณมาแลกเป็นเงิน เอาความหลงตัวเองของคุณมาแลกเป็นเงินคงได้หลายร้อยล้าน และเอาเงินหลายร้อยล้านนั้นไปบริจาคให้เด็กๆที่ยากไร้ พวกเขาคงมีกินมีใช้ ได้เรียน ได้อิ่มกันมากเลยนะคะ ฉันเบื่อไม่อยากเถียงกับคุณแล้ว คุณอยากจะไปหาป้าบัวผันก็ไปเองเถอะค่ะ ฉันกลับบ้านเองดีกว่า พูดแล้วเธอก็หันหลังสะบัดบ๊อบ ทำท่าจะหนีห่างจากผู้ชายหล่อที่หลงตัวเองอย่างเขาไปทำงานเสียดีกว่า ทว่าคนที่ยังไม่รู้ตัวว่าถูกด่าทางอ้อมกลับจับข้อมือเธอไว้อย่างรวดเร็ว ทำบุญงั้นหรอ เลี้ยงเด็กงั้นใช่ไหม ผมอยากทำนะ คุณมีที่ให้ผมทำหรือเปล่าล่ะ ผมเองก็อยากจะบริจาคเหมือนกัน ดูท่าทางบักสีดาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ และพิษินีก็ตื่นเต้นเช่นกัน ที่จะมีคนมาช่วยสถานสงเคราะห์เด็กที่เธอเติบโตมา นี่เบอร์โทรของผม เขาหยิบนามบัตรออกมาจากเสื้อสูท เขียนเบอร์ส่วนตัวลงไป แล้วยื่นให้เป็นกรณีพิเศษ ถ้าคุณอยากจะพาผมไปแล้วก็โทรศัพท์มาหาผมนะ ผมอยากทำบุญบ้างนะ ท่าทางของเธอ ตื่นเต้นเขาเองก็เช่นกัน พิษินีดีใจ แต่เขาดีใจที่เธอตกหลุมพรางของเขา แน่ละว่าเขาอยากได้เธอน้ำลายแทบหก แค่เธอยอมไปไหนมาไหนกับเขา แค่ทำให้เธอหลงเสน่ห์ของเขาเท่านั้น เขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ ส่วนเรื่องทำบุญทำทานน่ะ มันเป็นเรื่องรองลงมา เธอเงยหน้ามองเขาสายตาของเธอที่ใช้มองเขาเปลี่ยนไป อย่างกับมองเทพบุตร ไม่ใช่CEO จอมหื่นคนเดิม วันนี้เธอเห็นหลากหลายแง่มุมของเขา ซึ่งมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี และเขาก็ตีสีหน้าเทพบุตร จนเธอรู้สึกดีขึ้นจริงๆ ความจริงเขาก็ไม่ได้แย่นะ เย็นนี้ผมจะมารับนะ รอผมด้วยกันแล้วกัน เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเผลอพยักหน้าตอบรับเขาอย่างเต็มใจไปตอนไหน เขาเก็บอาการลิงโลดเอาไว้ในใจแทบไม่มิด ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ทำเหมือนไม่มีอะไรทั้งที่พอเข้าไปในลิฟต์แล้ว ก็ยังยิ้มอย่างกว้างขวาง แถมยังเจ้าเล่ห์ ส่วนพิษินียังยืนจ้องนามบัตรของเขา รอยยิ้มยังติดแปะอยู่บนใบหน้า จนสีนวลต้องยกมือโบกไปมาต่อหน้าเธอ พอเธอเงยหน้ามองสีนวลใบหน้าของเธอก็ยังเต็มตื้นไปด้วยรอยยิ้ม เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะหนูสินี เธอมีสีหน้าที่แสดงถึงความสุขจนสีนวลชักจะไม่แน่ใจแล้วสิ ว่าจะเขียนใบสั่ง ส่งตัวรุ่นน้องไปเช็คสมองรับยาช่อง8ดีหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรค่ะพี่นวล สินีแค่ดีใจที่มีผู้ใจบุญใจดีจะบริจาคให้มูลนิธินะคะ สีนวลถึงบางอ้อ เข้าใจเธอเป็นอย่างดีเพราะรู้ว่าเธอรักสถานสงเคราะห์เด็กนั่นขนาดไหน ทุกวันนี้ สินี ใช้เงินแค่พอกินพอใช้กระเบียดกระเสียนแทบแย่ และพยายามเจียดเงินที่เหลือส่งต่อให้น้องๆและครูที่ยังลำบากที่อยู่ที่สถานสงเคราะห์นั้น แม้แต่ตัวสีนวลยังร่วมด้วยช่วยกันอยู่ทุกเดือน แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังขาดสำหรับเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะปัจจุบันก็ยังมีเด็กโชคร้ายที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง หรือมีปัญหาทางบ้านและครอบครัว จนเด็กๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องจบปัญหาโดยการถูกพาตัวมาพึ่งพิงที่นี่ เป็นปัญหาสังคมที่ยังตามแก้กันไม่จบไม่สิ้นไปสักที จึงไม่แปลกที่พิษินีจะมีสีหน้าแสดงความสุขได้ขนาดนี้ ใครนะใจดีจริง พิษินีไม่ได้ตอบ เพราะดันมีแม่ครัวถูกมีดบาดเข้ามาขอยาฆ่าเชื้อ และพยาบาลก็ต้องทำแผล สีนวลรีบทำการทำแผลฆ่าเชื้อให้แม่ครัวคนนั้นทันที ทำให้ทั้งสองต่างลืมๆกันไป เย็นวันนั้นเมื่อพิษินีลงมาด้านล่าง เธอก็เห็นรถ BMW มาจอดรออยู่ก่อนแล้ว เธอก้มลงมอง เพื่อดูให้แน่ใจเห็นเจคอบสวมแว่นกันแดด รอเธออยู่ในรถ เขากระดิกนิ้วเรียกเธอขึ้นรถราวกับเป็นนายท่านที่เรียกเด็กนั่งดริงก์และเธอเพียงลังเลใจนิดเดียวเท่านั้นก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นรถยอมโดยสารไปกับเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะปฏิเสธเขาชนิดสุดใจก็ตามที แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว คราวนี้เขาจำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เธอจึงบอกทางให้เขาเอง ไม่ตะขิดตะขวงใจที่จะพูดจากับเขาอย่างสนิทใจมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ถึงขั้นปล่อยเนื้อปล่อยตัว เพราะเธอรู้ว่าปัญหาของเธอคืออะไร เธอยังไม่พร้อม และเธออยากจะใช้ชีวิตเพียงลำพัง ไม่อยากมีความสัมพันธ์อันฉาบฉวยเพราะกลัวพลาด และไม่พร้อม เธอไม่อยากให้ลูกที่เกิดมาต้องมามีชีวิตแบบที่เธอเคยประสบพบเจอ แต่เจคอบก็เข้าใจดี เขาช่วยเหลือเกื้อกูลและไม่ละลาบละล้วงต่อหน้าป้าบัวผัน วันนี้ป้าบัวผันอารมณ์ดี ทำกับข้าวเลี้ยงเขา โดยมีหญิงสาวเป็นลูกมือ เจคอบได้ชิมต้มจืดไข่น้ำ ผัดคะน้าที่ป้าบัวผันปลูกเอง เป็นลูกคะน้าต้นเล็กๆ เอามาผัดกับหมู ใส่ซอสเค็มๆหวานๆ อร่อยดี แกงส้มมะละกอปลาช่อน และอาหารจานเด็ด ส้มตำปูปลาร้าที่แกต้องกินทุกมื้อ บักสีดาของแกรับไม่ได้กับส้มตำเพราะรสชาติของมันช่างจัดจ้าน ปลาร้าก็กลิ่นแรงทำให้เขาขอคิดดูก่อน แต่ทุกเมนูเขากินได้หมด แถมยังอร่อยซะด้วย ยอมรับว่าเขาได้ทั้งอาหารปากและอาหารตา ได้นั่งฟังเสียงหัวเราะที่สดใสของลูกพีชของเขาที่แสนหวาน เพราะเธอกำลังเล่นกับลูกแมวที่มาขอปลากิน แม้เขาจะไม่ค่อยชอบสัตว์เลี้ยง แต่เพราะเธอชอบเขาก็เลยต้องลองแตะมันดู ขนของมันนุ่มๆดี ตาของมันก็วาวๆดีด้วย โดยเฉพาะลูกพีช เธอดูมีความสุขมากมายเหลือเกิน จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาทตอนที่ 9 แล้วเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ตอนนี้เหมือนว่า YouTube จะ เปลี่ยนไปเนาะก็ แต่มันก็ยังมี playlist มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าหาตอนไหนไม่เจอเนาะเข้ามาในช่องของตานะคะ แล้วก็กดเข้าไปใน playlist เนาะ มันก็จะรันให้คุณตามมีนิยายฟังฟรีให้ฟัง ตลอดนะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครนะ เพราะ ตามไม่ได้ปิดนะคะ ก็ถ้าอยากเข้าไปฟังก็ฟังฟรีได้เลยเนาะ ฟรีนี่คือหมายถึงคุณจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตของคุณแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับตานะ เพราะว่า คำว่าฟรีของตาเนี่ยคือไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะ เนาะ เพราะตาไม่ได้ตั้งอะไรแบบนั้นนะคะ ตาให้ฟังได้ทุกเรื่อง นะคะ ยกเว้นเรื่องที่ตาลบไปเนาะ เพราะมันมีปัญหากับ YouTube นะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ